เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โห โอ้โห
ใช่เปล่าเหมือนเลยเปล่า
ไม่ใช่
เฮ้ย ไหน โอ้โหให้พ่อโดดงานกลับบ้านเลยเนี่ย เฮ้ย
ขนาดนั้นเลยเพื่อมาหาพันธุ์
เฮ้ย
ขนาดนั้นเลย
เออตกใหม่ ใช่เลยปะ นี่ใหม่ๆขนฟูฟ่องเลยเนี่ยดูดิ
นั่นน่ะไปอยู่ไปทำไมขนเหี้ยนเลย
มันเดี๋ยวขึ้นเต็มๆเลยเนี่ยฮะ เนี่ยตรงเนี้ยตรงปากเขาจะต้องมีฟองน้ำเข้ามาตรงนี้ด้วยเห็นไหมแข็งๆโป๊กๆเลยเนี่ย
โอ้โหน่ารักแม่สีใหม่ๆทำไมมันฟูมน่ารักจัง
เอ้ ย เออดูดิมันทูน่ารักเลย
ใช่น่ารักเลยโอ้โห
เฮ้ยเอาดีใจ
ดีใจ
<laughs>